I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up.
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำ แอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหาไอดีเกมคุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคาไอดีเริ่มต้นเพียง 30 บาท แนะนำเพจนี้เลยจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นอีกมากมาย และยังเปิดบริการ 24 ชั่วโมงด้วยนะครับ ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลย อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม ก็ในเกมนี้ผมจะมาเล่นลอเรียลตามเซต top เซิร์ฟนะครับ top เซิร์ฟเนี่ยเขาจะชอบห้อย rune ลด cooldown 10%นะ Purity มานะครับ แล้วก็เล่น rune เสกนะครับผม rune เสกเนี่ยคือมันจะเป็นพลังเวทล้วนเลย แต่ rune Desolate ที่ผมเล่นเนี่ยมันจะเป็น พลังเวทกับเจาะเกาะเวทนะครับผมก็เดี๋ยวมาลองเซตนี้ดูนะครับ จริงๆเนี่ยเซตเนี่ยผมก็ใช้นะ แต่ว่าใน patch ใหม่ผมที่ผมไม่ค่อยใช้เนี่ยเพราะว่า มันไม่มีเจาะเวทนะครับ มันทำให้เราเนี่ยเคลียร์ vanguard ช้านะครับ ผมก็เลย ใช้ rune Desolate นะครับผม ถามว่า ลอเรียล passive เป็น damage จริง ก็จริงครับผม มันต้องมีพลังเวทเยอะ มันก็ถึงจะแรงใช่ไหมล่ะ แต่ว่า skill ปกติของมันเนี่ยก็ยังคงเป็นเวทอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยห้อยเจาะเวทมา ก็ทำให้ลอเรียลแรงเหมือนกันนะครับ ช็อตนี้ เดินลงมาช่วยกบ นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราโดนเวทไปแล้วนะครับผม เพราะว่าผมเนี่ยคือไปเวทตัวเล็กเข้ามานะครับ เลยไม่ได้มากันฟ้าไม่ได้มากัน red ให้เพื่อนนะครับผม ตรงนี้เราก็จะไม่เข้าไปดูดคิวเลนนะครับคิวเลนพูดว่า อ้าวยังไงอยู่ๆก็ มาแซะเหรอเรา flick อย่างนั้น flicker โยกอะนายหรือว่ายังไง ก็โซน first blood ไปสิครับ ถ้าอย่างนี้คือ เราน่าจะเลเวล4ทันนะครับ ก็ top เซิร์ฟในที่เขาจะเล่นกันเนี่ยเขาจะชอบออกเดมาจายอาโกนี่ แล้วก็ฟอสการ์ดนะครับ3ชื่อนี้เขาจะออกกันแทบทุกคนนะครับ ดักรอเขานิดนึงนะครับผม และโดดตามไปหนึ่งทีครับเพื่อตอดครับผม และมันสวนว่ะ ไอเด็กคนนี้มันสวนผมเฮ้ยเอามาดิอุ้ยแย่แล้ว แย่แล้วทุกคน แย่แล้วทุกคนเราต้องดิ้น แล้วเราต้องดิ้นครับงั้นเราดิ้นรอดมาได้ครับตรงนี้ คือเล่นลอเรียวเนี่ยเวลาโดนจับเนี่ยก็พยายามดิ้นไว้นะครับผมแล้วก็ถ้าหลบ skill ได้ด้วยก็จะดีนะครับ เมื่อกี้นี้ผม หลบสับมูลาดได้นะครับ ก็เลยแบบไม่ตายนะไม่งั้นนี่คือน่าจะตายนะครับ ผมแนะนำนะครับ เล่นลอเรียวอ่ะให้แบนมูลาดไปเลยนะเพราะว่าลอเรียวมันไม่ชอบมูลาดมากๆนะครับ มันแก้ทางยากนะครับ โดนมูลาดกระโดดเข้ามาสับทีก็เลือดครึ่งหลอดแล้วนะครับผมจะแบนเสมอถ้าเกิดผมจะเล่นลอเรียวนะแล้วโจ๊กเดินหลงเข้ามาตรงนี้แล้วกบรวบได้หรือเปล่าและผมตามครับ และผมตามอีกหนึ่งครั้งนะครับ ได้เปล่ากบน่าจะได้นะครับผมตรงนี้เอาสวยนะครับแต่ว่าฝั่งนู้นมาเต็มระบบครับผมตรงนี้เรียกว่าเต็มคาราเบลครับผมต้องถอยมาโอ้โหแล้วพี่เกาจี้อะดิไม่รอดอะดิครับช็อตนี้โอเมนเดินเข้ามาครับผมดึงชายเสื้อจับเข้าให้ครับ ฟาดอ๋อต้องหนีแล้วครับเยอะเกินไป แล้วเพื่อนมาแล้วเอลสูมาแล้วถือปืนมา ยิง ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิงตายเถอะโอเคผมเกิดแล้วนะไม่รู้ไฟตรงนั้นเป็นยังไงนะครับผม แต่เหมือนจะได้มาแค่อิกกี้นะครับ แล้วก็เสียโอเมนนะครับ ก็ในเกมนี้เรียวม้าเดินลงมาเร็วกว่าโอเมนนะโอ้ยแต่ว่ากบดักอะดิดัก say hi เขาเรียกว่า Happy Birthday to you ช็อตนี้ <laughs> เรียกว่าดักเซอร์ไพรส์ ไปครับผมลงล่างต่อฮะช็อตนี้เอ้ยแต่ผมว่า ไม่มี blue นะ เราลองดักไหมเผื่อแบบ mage จะเดินมาแต่ผมว่า เขาน่าจะไปเอา dark นะ ไอ้ตัวนี้ ไม่ค่อยอยากแย่มาก แต่ก็สักหน่อยแล้วกันเอาไปครึ่งหลอดแล้วกัน โอเคเคลียร์คลิปกลางครับแต่ผมคิดว่า เขาจะเล่นบนนะใช่ไหมทีมนู้น เอา ulti ลั่นนะเด <laughs> อยู่ๆก็ ulti ลั่นนะเดช็อตนี้ ถ้าเกิดเสียงอุ้ยผมต้องขออภัยนะเพราะว่าพอดีผมแน่นจมูกนะครับ โอ้โหแล้วเพื่อนเจ๊งกระบงหมดเลย โอ้เสียดายว่ะ ตรงนี้ผมลังเลนะระหว่าง จะเดินลงไปทำโจ๊กเกอร์ดีไหม หรือว่าจะไปช่วยป่าเล่นข้างบน คือฝั่งนู้นเนี่ยเขาจะต้องเอา dark กันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาอ่ะน่าจะ ยึดพื้นที่ตรง dark รอแล้วนะเราเดินเข้าไปก็เหมือนเดินเข้าไปเสิร์ฟนะครับ เพราะว่า เราเอามังกรไงฝั่งตรงข้ามก็ต้องเอา dark นะครับ แต่เขาไม่ได้เอาต่อนะถึงเขาจะชนะ ไม่น่าจะปิดเลียวมะได้ด้วยนะครับตรงนี้โอเมนก็ไม่มี ulti นะ ตอนนี้เกมเหมือนจะตึงๆแล้วนะครับ <laughs> เราเล่นได้นะ มาเด มาเดเพื่อน ตามโอ้โหพี่มูมา พี่มูลาดมาอีกแล้วตัวปัญหาผมเลยตัวเนี้ยเอาแต่คิวเรนเข้าไปปาดหลังเข้าที่อีกกี้ให้ได้นะครับ โอเค เราก็เสียกบไปเช่นกันนะครับแต่เราคุ้มกว่านะครับ เราได้ mage แต่ว่าเราเสีย roam นะครับ เก็บเลือดไป เล่นหลอดโอ้ย มาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วเหรอฮะ ใส่ไปดิโจ๊กเกอร์นี่ไหวเลย โจ๊กเกอร์นี่ผมให้2เลยมาดิ โดนไปนะ 2-1 ก็ ไม่ถือว่าลุมนะอย่างเงี้ย คือลอเรียมันไม่ได้แพ้โจ๊กเกอร์อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเรา หลบแปะได้นะครับ เมื่อกี้ที่ผมมีแข่งก็เลยหลบได้นะครับ เล่นเล่นไหม เกมนี้คือ ลอเรียแพ้มูลาตัวเดียวนะถ้าเกิดดูจาก comp ฮีโร่แล้วนะครับ ทุกคนก็สังเกตนะตอนที่มูลามันกด2กดสับเนี่ยมันหลบ damage เราได้หมดเลยนะ แล้วมันจะทำให้เราเนี่ย skill 2พลาดด้วยถ้าเกิด skill 2ไม่โดนมันจะไม่ลด cooldown นะครับช็อตนี้หูหายไปเลยครับละลายไปเลยนะครับผม จี้ไปน่าจะไม่รอดนะคนนี้ น่าจะไม่รอดนะครับผมกบเก็บ kill ไป จริงเราก็อยากได้ kill อยู่นะ รวบได้ไหมเฮ้ยเดี๋ยวเหมือนจะรวบได้ว่ะทุกคน โอ้ยโดนแปะ โอ้โหพี่มูกระโดดกลับมาสับผมมาดีล่วงอุเรเอลสุฟิกเข้าไปยิง เอาไงช็อตนี้ เอาไงช็อตนี้ครับพี่ชายโอ้สวยเพื่อนโอเค กบ ulti ให้เลยครับ แต่อีกี้นี่ไม่น่าจะรอดนะดูจากชะตาแล้ว ไม่รอดครับไม่ต้องถึงมือผมเลยนะ โอ้โหจะโดนจรวดโจ๊กเข้าไป 1,600 ครับตรงนี้เจ็บมาก ไปดิ skill ต่อไปดิ skill ต่อไปดิมาดิ เข้ามาดิพี่เลียวมะเอาหรือเปล่าเลียวมะกบรวบให้ช็อตนี้ เสีย flick ไปนะถ้าไม่ flick ก็คือตายโอ้โหโจ๊กยิงแม่นยังไง ถอยยาวๆเลย แต่เหมือนกบจะสวนครับ แต่ผมไม่ไหวโอ้โหมูมา พี่มูหลามาก็ต้องถอยก่อนครับ ให้เกียรติสับเขานิดนึง เมื่อก่อนเป็นคีปถือมีดนะ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วดิ บัฟซะโหดเลย เอากลับมาแล้ว โอ้ หลบดีจัดๆโหอะไรวะเนี่ย แต่เพื่อนเล่นนะดิ ช่วยเติม damage ช่วยเติม damage โอ้โหแล้ว รอดไหมล่ะ ไม่รอดทุกคน โหน่าจะเจ๊งอะช็อตเนี้ยอุ้ยอุ้ยโหไม่รอดอยู่ดีว่ะ เซียเนียเริ่มทำการแล้วนะด้านล่างนะครับ ปิดหน่อยไหมหรือว่าไง โอ้แต่มูลาเห็นผมแล้วนะ ฆ่าได้ไหมนะต้องลอง ก็ต้องลองดูครับ ก็ต้องลองดูครับ ก็ต้องลองดูครับโอ้โหได้เลื่อนประมาณ40 เปอร์ หลบโจ๊กไปหนึ่งทีครับผม เอาไงได้หรือเปล่าอุ้ยรวบแล้ว รวบแล้วก็ต้องซัด แต่ ulti cooldown นะครับ ตรงนู้นเล่นกันอยู่ ดักโจ๊กเกอร์ได้ไหม ถ้าโจ๊กเฮ้ยผมว่าได้ปะ ผมว่าได้อะ ต้องเอาแล้วปะ ต้องเอาแล้วไหม ต้องเอาแล้วไหมโจ๊กเกอร์ โจ๊กเฮ้ย ไม่ตาย เซเนียมัน save ยับ เอามาเด มาเดเซเนียไปเจ็บคู่ไหม โหน่าเสียดายโจ๊กไม่ตาย เซเนียนี่คือน่าจะกดทุกอย่างอ่ะ กดฮิวกดล้าง โอ้โหมันรอดไปได้วะทุกคน กบเรากำลังวิ่งหนีเลียวมะอยู่นะครับ น่าจะไม่ตามแล้วเนาะเลียวมะ แต่ว่า offlane เรายังทำหน้าที่ดีอยู่นะครับดันเลนตลอดนะครับผม มันก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่ได้เสียป้อมง่ายๆนะ ถึงแม้ว่าเรา จะแพ้ fight ค่อนข้างบ่อยช่วงหลังนะครับแต่ก็ป้อมยังสูสีนะแล้วเรายังได้ object อยู่นะครับผม ตรงนี้ก็ต้องยกความดีความชอบให้ offlane ด้วยนะครับเพราะว่าเขาทำ creep ให้เรานะครับ ตรงนี้เราเล่นได้ไหม ลองแหย่ดูแล้วกันอุ้ยโดนด้วยจรวดอะไรวะนะ ขโมยไหมตรงนี้ ขโมยไหม ขโมยไปเลยแล้วกันแล้วเพื่อนเข้าอุ้ยรวบดีว่ะ โอ้แต่ผมไม่ถึงอะดิ นี่นะ skill ไปเรื่อยๆ เรียกว่าตอดเลือด ตอดเลือดไปเรื่อยๆเอาเซเนียลลง ก็เอาโจ๊กดิครับ ก็เอาโจ๊กดิครับโจ๊กตายครับผมโยกหลบโยกหลบ โยกตายซะ สมหน้า ตายไหมเซเนียลเอาเหรอนายเอาเหรอเอาเหรอนายแต่ไม่ไหวแล้วทุกคน เฮ้ยระบึ้ม ระเบิดลูกนี้ รู้เหลือง เอาเอลสู่เราไงครับ ตีกลางได้ไหม ปึ๊บ ปึ๊บโอเคสวย ก็เซตลอเรียล top เซอร์ที่ผมใช้เนี่ยผมมองว่า ก็ใช้ได้เลยนะ rune แล้วก็ item เนี่ย ดีนะครับผมแต่ผมมองว่า ลอเรียลเนี่ยมันก็เล่นได้หลายเซตนะ มันจะใช้ rune ไหนเนี่ยคือ มันอยู่ที่วิธีเล่น แล้วก็วิธีการเดินเกมด้วยนะว่าเราแบบ เล่นมาถูกวิธีหรือเปล่านะครับถ้าเกิดเราเล่น เราบ้า fight บ้าบวกแบบบวกยับยับนะครับเราก็จะตายเยอะนะเพราะว่า ลอเรียลมันไม่ได้เก่งเร็วขนาดนั้นนะครับเราต้องมีลด cooldown ถึง 40 เปอร์ก่อนนะครับ โอเคช็อตนี้เราโดดเข้ามาช่วยเพื่อนครับผม แล้วลำเข้าไปโอ้ยโจ๊กโอ้โหโจ๊กมันแปะได้ว่ะถ้าเกิดโจ๊กแปะไม่ได้ช็อตนี้ผมว่าได้เล่นต่อนะโจ๊กแปะได้นี่คือโคตรแรง อุ้ย เลียวม้าแทงโคตรสวยช็อตนี้ จะทำให้เราแพ้เกมเลยวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเซต item ต่อนะครับทำไมถึงเล่นลด cooldown 30 นะครับ ลด cooldown 30 บวกกับ rune เนี่ยก็จะเป็น 40 ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวพอกลางเกม late game เนี่ยเขาจะขายบูลด cooldown ทิ้งนะครับแล้วไปออกบูตต้านสถานะ นะครับผมมันจะทำให้เราเล่นเนี่ยพิ้วมากกว่านะผมก็เลยคิดว่าเขาเลยจะเล่นเซต item นี้นะครับผม วิ เอามาดูเกมกันต่อครับผม ตรงนี้เพื่อนเรากันไหวหรือเปล่าโอเมนเคลียร์ creep ได้นะครับช็อตนี้เอาสวยดิเพื่อนเรามาแล้ว เรามาอยู่นาย เรามาอยู่นายแล้วไล่ดิเพื่อนรออะไรครับจังหวะนี้จังหวะนี้สวนจังหวะนี้สวนไป จังหวะนี้โชว์ไปลำไปครับลำไปครับลำไปครับทุกคน เอาอยู่อยู่แล้วเอ้ย มูหลาดมา เกือบ mega kill ไปดิเพื่อนรออะไร จ่ายิง เอากลับมาด้วยมูหลาดเอาโลก อุ้ยแล้วโดนด้วย สุดจัดว่ะจ้า ต้องชมเลย มูหลาดมันก็แบบเป็นใจให้ว่ะแบบมันโลกอะกระโดดกลับมาให้อะแล้วจ่ามันยิงแม่นด้วยดิ จ่าเอวอะ <laughs> จ่าถือปืนไปยิงเลยว่ะ อุ๊ย โอเมนบอกไม่สนใจไม่สนใจไม่สนใจ ไม่สนใจแล้วตีบ้านจบเกมครับผมก็ GG ไปครับเกมนี้ โอ้โหก็ได้ลุ้นอยู่นะช็อตสุดท้ายเมื่อกี้นี้คือ เหมือนแบบ องค์ลงอะเกิดมาเสร็จกันบ้านเก็บ4โอ้โหเดือดเกินไปมุ้ย โอเค ก็เป็นดาวที่40นะครับได้ MVP มานะครับผม แล้วก็เก็บ quad kill มาด้วยนะฮะเกือบ mega แล้วแต่ว่าเลือดไม่พอเอาจริงผมบอกเลยถ้ามันไม่ใช่มูลาดอ่ะมันเป็นตัวอื่นอ่ะ ตัวอะไรก็ได้ที่ผม skill 2โดนได้อ่ะ อาจจะไหวอยู่ มั้งนะครับ <laughs> damage 40 เปอร์นะครับผมเกมนี้นะเรียกว่าทำ damage ไปเยอะจัดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับลอเรียลเล่น item ตาม top เซิร์ฟแล้วก็ rune ตาม top เซิร์ฟนะครับ ผมจะบอกว่า item เซตนี้นะครับผม มันดีนะ เพราะว่ามันมีลด cooldown ถึง 40 เปอร์เลยนะครับผม บวกกับ boost ปีกเนี่ยก็คือ 55 นะครับ และเดี๋ยวเขาจะขาย boost ทิ้งนะครับผม แล้วก็ไปออก boost ต้านสถานะนะครับ เพื่อให้ลอเรียลเนี่ยมันหลุดจากพวก CC ได้ง่ายขึ้นนะ แล้วเขาก็เอา rune ที่มันเพิ่มต้านสถานะมาด้วยนะครับผม มันก็จะทำให้ลอเรียลเนี่ยในช่วง late game เนี่ยมีโอกาสได้รำมากขึ้นนะครับ เพราะว่าในช่วง late game ของลอเรียลนะมันต้องได้ skill 2อยู่ตลอดนะ เพราะว่า damage ฝั่งนู้นเนี่ยมันจะแรงมากๆนะครับ ถ้าเกิดเรากด skill 2ได้เรื่อยๆเนี่ยเราก็จะหลบ damage ฝั่งตรงข้ามได้เรื่อยๆนะครับ มันก็จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยตายยากมากขึ้น นะครับผม อันนี้คือข้อดีของเซตไอเทมนี้นะครับผม ก็สำหรับ ถ้ามันมีคำถามเข้ามาเยอะมากสำหรับ rune นะครับ rune เสกเนี่ยกับ rune Desolate เนี่ย มันดีต่างกันยังไงนะครับ rune เสกเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ย passive แรงขึ้น นะครับ เพราะว่ามันได้พลังเวทนะครับ ยิ่งเราเที่ยวพลังเวทเยอะ passive ก็จะแรงนะครับผม ส่วน rune Desolate เนี่ย มันจะได้เรื่องการเคลียร์ creep เข้ามาด้วยนะครับ เพราะว่า มันจะได้เจาะเกราะเวทมานะครับ แล้วเจาะเกราะเวทเนี่ย มัน จะทำให้เราเนี่ยตี vanguard ได้แรงขึ้น skill ใส่ vanguard ได้แรงขึ้น เพราะว่า vanguard มันเกราะเยอะนะครับ และการที่เรามีเจาะเวทเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราเนี่ย skill ใส่ vanguard ได้แรงขึ้น เพราะว่า skill ปกติของลอเรียลเนี่ยมันก็ยังคงเป็น damage เวทปกติ นะครับผม แล้วก็ rune Purity นะครับผม ถ้าเกิดเราใช้เป็นเซต top เซิร์ฟเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นลด cooldown 10%นะครับ แต่ rune เจาะเวทเนี่ย ที่ผมเล่นเนี่ยผมจะใช้ลด cooldown จาก rune Secret นะครับ ก็ลด cooldown 7%นะครับ แล้วมันก็จะให้พลังเวทเพิ่มเติมมาด้วยนะครับผม มันก็เลยผมมองว่าผมชอบ rune Desolate มากกว่า rune เซตนี้นะ เพราะว่ามันเคลียร์ creep ง่ายกว่านะครับผม มันก็ ง่ายกว่ากันแบบนิดเดียวแหละทุกคน มันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะ แต่ว่า มันทำให้ผมเนี่ยเดินได้ไวขึ้นนะครับ เพราะว่าเคลียร์เลนได้ ไวกว่านิดหน่อยนะครับผมก็ แล้วแต่ชอบนะ rune เนี่ยก็ เลือกใช้เอาตามความชอบนะครับ ส่วนไอเทมเนี่ยก็ต้องปรับเอาตาม rune นะครับ ลอเรียลเอาจริงๆมันก็ไม่ได้มีเซตไอเทมที่ตายตัวนะ บางเกมที่เจอตัวฝั่งตรงข้าม แรงๆก็เยอะแล้วจะไปออก damage เราก็ไม่ไหวนะครับผม เราก็จะเป็นต้องออกเซตไอเทมพวกของเพิ่มเลือด เพิ่มต้านเวท เพิ่มเกราะกันกายภาพเข้ามาด้วยนะ มันจะทำให้เราเนี่ยเล่นใน fight ได้ง่ายขึ้น เราจะไม่ตายเร็วนะครับผม อันนี้ทุกคนก็ต้องไปศึกษาเซตไอเทมเอานะครับผมว่าชิ้นไหนเนี่ยมันเหมาะกับลอเรียลบ้าง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ได้มาลองแล้วนะสำหรับเซตไอเทมของ Top Serve ก็ดีใช้ได้เลยนะครับผมทำให้ผมเก็บ quad kill ได้ด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับผมแล้วก็รบกวนทุกคนเนี่ยช่วยกันกด ไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่ต้องการ support ผมเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับเพียงแค่20 บาทเท่านั้นนะครับผมทุกคนก็จะมีอีโมจิน่ารักใช้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ